สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคม 2565 สวัสดีเช้าวันแรงงานครับทุกท่าน มาดูแนวทางกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขศาลเจ้า อาจารย์ให้มาชุดเดียวครับทุกท่าน 35 35 ถ้าชอบก็รับไปพิจารณาดูนะครับ วันที่อยู่ด้านบน 2565 ตามนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของมิสเตอร์บอล งวดประจำวันที่ 2565 ตรงนี้นะครับ วันที่ชัดเจน ข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์อยู่ด้านบนครับ มี 307 317 แล้วก็ 327 ครับ อาจารย์ติดดาวมาที่ 317 ครับ ด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ มี 0717 2757 3959 อาจารย์ติดดาวมา 2 ชุดนะครับ 17 กับ 59 ทุกท่าน รวมทั้งชุด 3 ตัวด้วยก็ 3 ชุดนะครับสำหรับชุดที่อาจารย์ติดดาวมา ตามนี้ครับงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์น่าจะหลุดนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์มี 9 กับ 1 ด้วยนะครับ ผิดไปตัวหนึ่งเนาะประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลยมิสเตอร์บอล ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดไผ่มหาหิง เป็นข้อมูลคู่โต๊ดชุดเต็มนะครับ คู่โต๊ดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมีอยู่ทั้งหมด 8 ชุดนะครับ 46 47 56 57 66 67 แล้วก็ 76 77 อาจารย์บอกว่าเน้นเน้นเน้นมา 3 ชุดนะครับ ตัวเน้นของอาจารย์ก็อยู่ตรงนี้ครับ มี 47 57 แล้วก็ 67 ครับทุกท่าน หาหลักร้อยใส่อีกตัวนะครับ ตามนี้ครับแอดไผ่มหาหิง ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์สมยศครับ ถนนสายบางนาตราด วันที่อยู่ด้านบนครับ ข้อมูลชุด 3 ตัว ตรงนี้เป็นตัวสีแดงนะครับ 310 อีก 2 ชุดก็ 927 กับ 340 ข้อมูลล่างครับ 41 ตัวสีแดง อีก 2 ชุด 40 กับ 12 ครับ งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับคุณผู้ชม งวดใหม่ก็ใบนี้เลย แนวทางของอาจารย์สมยศครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์วิมลพวงน้อย ข้อมูลสรุปบนของอาจารย์ครับ มี725ทุกท่าน725ตัดเล่น2ตัวก็มี25กับ52สรุปล่างมีชุดเดียวครับ52คุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของ อาจารย์วิมลพวงน้อยตัวเลขสีแดงของอาจารย์ก็ตามนี้นะครับ สรุปล่างแล้วก็สรุปบน แนวทางของอาจารย์วิมลงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ 2/5/65 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมานพครับเคลียร์เลขบนทุกท่าน2 พฤษภา 65 เลขชุด3ตัวของอาจารย์มี920 930 940แล้วก็320นะครับ วันที่อยู่ตรงนี้ทุกท่าน ตัวเลขคัมภีร์เทวดาของอาจารย์มานพครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกุยสระกาวครับเป็นข้อมูลชุดสรุปของอาจารย์ทุกท่าน ชุดสรุปนะครับ2 พฤษภา 65 ชุด3ตัวบนแนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ มีทั้งหมด6ชุดนะครับ มี179 971 960 069 629แล้วก็926ครับ6ชุดนะครับแนวทางของอาจารย์ให้มาคุณผู้ชม จริงๆแล้วก็มีอยู่3ชุดเนาะตัวข้างหลังก็จะเป็นตัวกลับนะครับ ชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอด่วนๆเลยนะครับชุดสรุป ต่อมาครับเลขเด็ดใบดำ2 พฤษภา 65เลขเด่นบนครับมี2กับ9ตรงนี้นะครับเป็นคู่โต๊ด ชี้ขาดก็คือ0ทุกท่าน ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นเลขชุดนะครับ ชุด3ตัวมี902กับ904นะครับ902กับ904ฟันชุด2ตัวครับมี0204 30แล้วก็90ทุกท่าน0204 30 90ตามนี้ครับเลขเด็ดใบดำ ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดชายกูลทุกท่าน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์มี19ตรงนี้ครับ หวยออก919ก็เข้า2ตัวบนเนาะ งวดใหม่อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะครับก็คือใบฝั่งทางขวามือ2 พฤษภาคม 65ครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับว่าอาจารย์จะให้ตัวไหนบ้าง ตามนี้ครับทุกท่านเน้นล่างกันบน สูตรของอาจารย์จะอยู่ในส่วนด้านหน้านะครับ748กับ890จับเข้าคู่กันแล้วก็ได้แนวทางทั้งหมด9ชุดครับ มี78 79 70 48 49 40 88 89แล้วก็80ชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ก็มีอยู่3ชุดนะครับ48 49แล้วก็40ทุกท่าน ชอบก็รับไปพิจารณาดูนะครับ2พฤษภาคม65แนวทางของแอดชายกูล วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้านะครับ วันที่อยู่ด้านบนตรงนี้2565เป็นข้อมูล2ตัวบนล่างของอาจารย์ครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มี73 74 76 83 84แล้วก็86นะครับ แนวทางของแอดใต้ฟ้า ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างของแอดกระแตนะครับ4ชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางครับ82 86 20แล้วก็08นะครับ828ขอไปครับ82กับ62นี่ติด2ดาวนะครับ แล้วก็20กับ08ติด1ดาวทุกท่าน แนวทางของแอดกระแตครับ2/5ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ Thai ลีลานะครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน คุณผู้ชมจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี85ตรงนี้ ตัวเด่นของอาจารย์ก็มา58นะครับเน้นล่าง ตรงนี้มี58ทุกท่าน พิจารณาดูเอานะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ25 2565คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับว่าอาจารย์จะให้ตัวไหนบ้าง ขออนุญาตขยายในส่วนข้อมูลชุด2ตัวก่อนนะครับ จัดไปครับ วันที่อยู่ตรงนี้อาจารย์บอกว่าวิ่งลูด5กับ7นะครับข้อมูลชุด2ตัว ก็มี05 15 25 07 17แล้วก็97ครับทุกท่าน ชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้มาให้ก็มี05 15 07แล้วก็97นะครับคุณผู้ชมครับ ตามนี้เนาะข้อมูลชุด2ตัว ขยับลงมาด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด3ตัวครับ รวมแล้วก็ทั้งหมด 6 ชุดครับทุกท่าน ก็มี 307 317 397 507 517 597 ชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้มาให้นะครับมี 307 397 507 แล้วก็ 597 ทุกท่านครับ อาจารย์ขีดเส้นใต้มาทั้งหมด 4 ชุดเนาะ ขอให้ทุกคนมีโชคทุกวันนะครับแนวทางของอาจารย์ไทยลีลา ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอปเปิลนะครับเป็นชุดเต็มบนล่าง มาดูข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์กันก่อนครับ อาจารย์มีแนวทางไม่ทั้งหมด 9 ชุดนะครับ 98 91 92 78 71 72 58 51 แล้วก็ 52 ขยับลงมาด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของแอปเปิล ชอบก็จัดไปนะครับ วันที่ อยู่ตรงนี้นะครับ2 พฤษภาคม 65 ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดณรงค์เดชครับ 2565 วันที่ชัดเจนนะครับ ชุด 3 ตัวบนของอาจารย์ครับ มี 751 527 547 125 นะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์มี 67 65 69 แล้วก็ 60 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ณรงค์เดชทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวย แนวทาง 3 ตัวบนตรงๆครับ อาจารย์ให้แนวทางเด่น 3 มาคุณผู้ชม เลขชุด 3 ตัวก็ 308 กับ 803 2 ตัวก็มี 0803 แล้วก็ 38 ครับ แนวทางของแอดแพนแพนพารวย วันที่อยู่ด้านบนนะครับทุกท่าน 2565 ตรงนี้ ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทางศิษย์เก่าวอนอ อาจารย์ให้แนวทางเด่นบน 3 กับ 7 เด่นล่าง 8 นะครับ ข้อมูลชุดบนของอาจารย์มี 937 นะครับ ตัวเน้นของอาจารย์ก็คือ 37 อีก 2 ชุดมี 17 กับ 27 ข้อมูลล่างของอาจารย์ครับ ล่างเด่น 8 เลขชุดของอาจารย์มี 25 28 นี่เน้นนะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือ 85 ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางศิษย์เก่าวอนอ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ